เอาละครับ คราวนี้เรามากันที่อีกหนึ่งคอนเสิร์ต ซึ่งอันนี้เนี่ยใครที่เป็น คนที่ติดตามรายการช่องของเราทาง
ค่ะ
True Vision นี่ก็จะรู้จักกันดีอยู่แล้วใช่ไหมคุณ
ใช่ก็คือเป็นการปะทะกันนะ
ครับผม
ของน้องๆ AF นะคะ แล้วก็น้องๆจาก The Comedian Thailand โอ้ได้มีภารกิจนะคะ
ครับ
เฉพาะกิจเลย
อืม
ร่วมกันเป็นครั้งแรกเลย ซึ่งวันนี้เนี่ยนะคะ เราก็มีภาพคอนเสิร์ตมาฝากกันด้วย และขอย้ำนะคะ ครั้งนี้คุณผู้ชมสามารถร่วมทำบุญกับน้องๆได้เช่นเดิมเลยค่ะ
ผู้หญิงชนกัน หนึ่ง อันนี้วนให้จบก่อน 2 3 4 ยก 5 6 7
โคจรมาพบกันเป็นครั้งแรกนะคะ ระหว่างน้องๆศิลปิน AF และสุดยอด Entertainer The Comedian ที่กำลังซักซ้อมการแสดงคอนเสิร์ตในหลวงดวงใจคนไทยทั้งชาติครั้งที่ 2 งานดีๆที่ทาง True Vision ร่วมเป็นผู้สนับสนุน หารายได้เพื่อซื้ออุปกรณ์เครื่องมือแพทย์ให้แก่มูลนิธิโรงพยาบาลศิริราช งานนี้นะคะจึงไม่แปลกที่จะเห็นน้องๆเนี่ยตั้งใจฟิตซ้อมกันอย่างเต็มที่ค่ะ
เราก็แยก3 3ไปตอนนี้ฉันยังไม่มองใคร ส่วนวันนี้กำลังเสื่อมถอยหลังตอนที่เดินสลับแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็เดินเข้าไป
ถามไปดิว่าเด็กๆเหนื่อยไหมอยากพักเปล่า
สวัสดีครับ วันนี้พวกเรานะครับตัวแทนชาว AF แล้วก็ The Comedian นะครับก็อยากจะขอเชิญชวนทุกๆท่านนะครับมาชมคอนเสิร์ตที่มีชื่อว่าคอนเสิร์ตในหลวง ดวงใจคนไทยทั้งชาติครั้งที่2
ทุกคนเต็มที่มากจริงๆ
เหมือนจับปูใส่กระด้งนะครับ ก็แต่ละคนสนุกสนานมากกระต่ายนี่เต้นพริ้วมากครับ
หนู <laughs> หนูไม่ใช่ปู หนูเหมือนพวกตัวด้วงใส่กระด้งเลย <laughs> ขอย้ำเลยนะคะว่าปีนี้ ให้ซื้อบัตรปีนี้ <laughs> ค่ะ
ปีนี้ใช่ไหมครับ
ปีนี้ค่ะ
โอเคครับ
<laughs> แค่วันซ้อมวันแรกก็เข้าขากันได้ดีขนาดนี้นะครับ ใครอยากเห็นการแสดงเต็มรูปแบบของน้องๆนักล่าฝัน รวมถึงอีกหนึ่งเวทีด้วยกับ The Comedian วอร์มร่างกายให้พร้อมครับ วันที่ 6 ตุลาคมนี้ เจอกับพวกเขาได้ที่หอประชุมกรมประชาสัมพันธ์ซอยอารีนะครับ
เต้นเร็วหญิงลีเร็วเร็วเร็ว
ต้องทั้งสนุกนะคะ ฟังเพลงเพราะๆแล้วก็ขำฮาไปด้วยในตัว
มันจะต้องทั้งสนุกทั้งฮาอย่างแน่นอนนะฮะแฟนคลับทั้งสองเวทีก็ไปให้กำลังใจพวกเขากันเยอะๆนะครับ
จริงคุณ ค่ะ